สวัสดีครับ ผมสตอมนะครับจากเกษตรซิตี้ Channel นะครับวันนี้นะฮะเราก็มีเกร็ดความรู้นะฮะที่จะมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกัน อาการขาดธาตุอาหารของพืชนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะฮะในตัวของการที่พืชขาดไนโตรเจนนะครับจะทำให้พืชนะครับเปลี่ยนนะฮะจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะโดยเริ่มจากปลายไปถึงโคนใบทำให้พืชแห้งและร่วงก่อนเวลา ส่วนปลายยอดเจริญเติบโตช้านั่นเองนะครับนั่นคืออาการของพืชที่ขาดไนโตรเจนนั่นเองนะครับในส่วนของข้อที่สองนะครับพืชนะฮะขาดธาตุฟอสฟอรัสนะครับใบแก่จะเปลี่ยนสีนะครับหรือต้นและขอบใบพืชบางชนิดจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วก็ในส่วนของบางพืชปลายใบพบอาการสีน้ำตาลไหม้ลุกลามเข้าสู่กลางใบเป็นรูปตัว วี และรากชะงักการเจริญเติบโตอันนี้คือเป็นพืชที่ขาดในส่วนของฟอสฟอรัสนั่นเองนะครับส่วนข้อที่สามนะครับพืชที่ขาดโพแทสเซียมนะครับขอบใบมีสีซีดเกิดจุดสีน้ำตาลและแห้งระหว่างเส้นใบและลุกลามไปจนถึงกลางใบอาการจะเกิดที่ใบแก่ก่อนลำต้นและกิ่งก้านหักล้มง่ายพืชแคะแกนโตช้าข้อสี่นะครับการขาดแคลเซียมนะครับอาการแสดงที่ใบรอบๆส่วนยอดของใบและระหว่างเส้นใบนะครับมีอาการเหลืองหรือสูญเสียสีเขียวบางพืชใบบิดเบี้ยวนะครับขอบใบม้วนลงแสดงอาการที่ผลถ้าเป็นมะเขือเทศจะเห็นได้ชัดเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้มะเขือเทศแบบนี้นะครับอ่านะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับส่วนพืชนะครับที่ขาดแมกนีเซียมนะครับใบจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแต่เส้นใบนะครับยังเขียวอยู่นั่นเองนะขอบใบเส้นจะม้วนเข้าหากันนะฮะอาการเริ่มจากขอบใบและปลายใบก่อนแล้วจะลุกลามเข้าสู่กลางใบใบจะเปราะและหักง่ายนั่นเองนะครับนั่นคืออาการที่พืชขาดแมกนีเซียมนะครับธาตุต่อไปนั่นคือกำมะถันนะครับใบอ่อนของพืชจะกลายเป็นสีเหลืองซีดเหมือนอาการขาดไนโตรเจนนะครับยอดชะงักการเจริญเติบโตและใบต้นมีขนาดเล็กลีบนะฮะนั่นคืออาการของพืชที่ขาดธาตุกำมะถันนั่นเองนะครับส่วนธาตุเหล็กนะฮะถ้าพืชขาดธาตุเหล็กใบอ่อนของพืชโดยเฉพาะระหว่างเส้นใบจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับปลายใบจะซีดนะฮะหรือไม่นั่นเองอาการพบที่ใบอ่อนต่อมาก็จะขาวซีดและตายในที่สุดนั่นเองนั่นคืออาการของพืชขาดธาตุเหล็กนั่นเองนะครับส่วนนะฮะขาดธาตุโบรอนนะครับพบอาการที่ใบอ่อนใบจะงอหงิกตาอ่อนหนานะครับอาการที่ผลผิวหยาบหนาเป็นปุ่มปมนะครับปาล์มน้ำมันพบเส้นกลางใบสีขาวนะครับเริ่มจากปลายของทางใบก่อนนั่นคือพืชที่ขาดโบรอนนะครับธาตุต่อไปนะคะนั่นคือแมงกานีสนะครับพบอาการที่ใบอ่อนสีเขียวอ่อนเป็นจ้ำๆนะครับขอบใบเริ่มเหลืองแล้วค่อนข้างลามเข้าสู่กลางใบนะครับเส้นระหว่างใบ ยังเขียวอยู่ หรืออาการคลอโรซิส พบจุดสีน้ำตาลระหว่างเส้นใบนั่นเองนะครับ นั่นคืออาการที่พืชขาดธาตุแมงกานีสนั่นเองนะครับ ส่วนพืชนะครับที่ขาดธาตุทองแดงนะฮะจะพบอาการที่ปลายใบ มีจุดสีน้ำตาลเข้ม ใบม้วนไม่คลาย เกิดอาการแห้งและตายในที่สุด นั่นคือพืชที่ขาดธาตุทองแดงนั่นเอง และอีกหนึ่งธาตุนะครับธาตุสุดท้ายสังกะสีนะครับ ใบพืชมีสีซีดหรือขาวใบจะมีขนาดเล็กกว่าปกตินะครับ หรือเขาเรียกว่าใบแก้วนั่นเองนะฮะ แล้วแต่ชนิดของพืชนะครับ บางครั้งพบอาการใบเล็กเป็นกระจุก เรียกว่าอาการพุ่มแจ้นั่นเองนะครับ นั่นคือพืชที่ขาดธาตุสังกะสีนะครับสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของพืชที่ขาดธาตุทั้งหมดนะฮะ สิบเอ็ด ธาตุด้วยกัน นั่นคือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะฮะ แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน เหล็ก โบรอน แมงกานีส ทองแดง สังกะสี ทั้งหมดนี้นะฮะ นั่นคืออาการขาดธาตุอาหารของพืชนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะฮะผมได้แจ้งไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ในส่วนของอาการของพืชที่ขาดธาตุอาหารนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าอย่าลืมนะครับในส่วนของการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะฮะเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับให้กับท่านผู้ชมในเกษตรซิตี้ Channel นะครับในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จากอาการที่ได้กล่าวมาเป็นเพียงอาการเบื้องต้นนะครับ แต่จะแสดงอาการชัดเจนหรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของพืช และสภาพแวดล้อมภายในพื้นที่นั้นๆนั่นเองนะครับ